ต้องคันนี้ครับกระบะยกสูงครับสี่ประตูครับเกียร์อัตโนมัติครับโฉมปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ ลายของตัวด้านหน้าครับได้ไฟตัดหมอกครับคู่หน้ามาแล้วครับลายของตัวแม็กครับเป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดครับขนาดสิบแปดนิ้วครับด้านข้างมีบันไดขึ้นด้านข้างให้ครับกระจกพับครับเป็นไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ ลายของตัวคันนี้ครับมีกล้องครับมองหลังครับลายของตัวปุ่ม Smart Entry มีให้แล้วครับ ด้านในครับได้เบาะหนังครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานครับเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้ครับพร้อมกับหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วครับที่มี navigator แล้วแอร์เป็นแอร์ออโต้ครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed เลยเดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองด้วยครับวันนี้ครับเรามีรายละเอียดของตัวรถกระบะครับยกสูงครับสี่ประตูเกียร์อัตโนมัติครับโฉมปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับพร้อมกับรายของตัวแม็กครับ ที อี สามสิบเจ็ดขนาดสิบแปดนิ้วครับ กับ Isuzu ครับ D-Max ครับ Hi-Lander Cab สี่ครับ Z Prestige ครับคันนี้เป็นตัวท็อปเลยครับปี สองพันสิบแปด ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับราคารถครับอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหารายละเอียดตัวรถครับกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติหก speed ครับคันนี้สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับ ทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้ครับผมลูกค้าที่มีเครดิตตรงนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับของเราจะมีอะไรอะไรของรถโปรโดนใจครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วครับยังไงโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์กับทางเซลเม้งได้ก่อนเลยที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ครับหนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามครับดอกเบี้ยของเราโปรรถโดนใจครับเดือนสุดท้ายครับสี่ปี สองจุดห้าเก้า ครับห้าปีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับหก เจ็ดปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับคันนี้สามารถเข้าโปรรถโดนใจได้เลยเดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดของรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในโซนตัวด้านหน้าครับคันนี้ลายของตัวโคมไฟครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วหลอดด้านในครับเป็น หลอดลูกแก้วครับ แอล อี ดี ครับมีในส่วนตัวไฟ daytime ครับตัว L ครับสวยๆครับ ลายของตัวไฟเลี้ยวครับหลอดไส้ครับสีส้มจะอยู่ด้านหน้าเลยด้านบนครับเอกลักษณ์ของตัว Isuzu Z Prestige ตัวท็อปตัวนี้ครับเขาจะทำคิ้วด้านบนครับตัดงานสกรีนที่เป็นโครเมียมแล้วกระจังด้านหน้าครับเหมือนเดิมครับเป็นสี silver ครับหรือสีโครเมียมครับเขี้ยวยักษ์ครับสองชั้นปกติครับโลโก้คันนี้เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับเป็นงานพลาสติกครับสีแดงสวยๆครับ รายละเอียดของตัวโคมไฟฝั่งขวาครับเหมือนกันหลอดลูกแก้วครับ แอล อี ดี พร้อมกับไฟ Daytime นะครับมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวหลอดไส้ครับตัดงานคิ้วข้างบนที่เป็น skin ครับสี silver โครเมียมสวยๆคันนี้ลูกค้าจะได้รายละเอียดของตัวไฟ fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกด้านหน้ามาแล้วนะครับคู่หน้า ลายของตัวข้างๆครับตัดงานครับแบตเป็นโครเมียมครับด้านในครับจะตัดลายของตัวงานพลาสติกสีดำด้านนะครับให้ดูออกพรีเมียมนิดนึงนะครับต่อมาครับกระจังด้านหน้าครับพลาสติกครับสภาพเดิมๆครับไฟฝั่งขวาไฟตัดหมอกเดิมๆนะครับสวยๆครับตัดงาน skin ที่เป็นโครเมียมครับด้านในเป็นพลาสติกสีดำอย่างคันนี้ผมทำการครับโอนเปลี่ยนโอนเปลี่ยนทางงานทะเบียนให้เป็นทางกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อมาลายของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ สภาพเดิมๆเหมือนกันครับสวยๆนะครับไม่มีรอยบุบครับหรือรอยลักยิ้มครับหรือการชนโครงสร้างครับให้ดูสามเหลี่ยม curve ของตัวฝากระโปรงครับเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ รถของเราไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนครับทางพยศของเราครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับการันตีให้อยู่แล้วครับในส่วนตัวโครงสร้างครับทุกคันครับรถคัดเกรดคัดคุณภาพหมดครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเช็คประวัติหรือว่าเจอว่ารถมีการพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อมาครับลายของตัวด้านข้างครับกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมครับ ในส่วนของตัวคันนี้แต่งลายของตัวแม็กให้แล้วครับเป็นแม็กที่สามสิบเจ็ดครับหกก้านครับน็อตหกรูด้านหน้าเบรกดิสนะครับลายของตัวยางครับเป็นขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ อ่าสองหกห้าครับความหนาหกสิบเป็นยาง อาร์ สิบแปด แต่ปียางจะอยู่ที่ปี สองพันสิบแปด นะครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนลายของตัวยางให้ครับตั้งสี่เส้นอาจจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปครับทั้งสี่ล้อเลย ต่อมาครับในส่วนตัวโช้คด้านหน้าแห้งๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยรอยซุ้มรั่วหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดทุกอย่างเหมือนเดิมบางคนมีให้คันนี้ครับอ่าลายของตัวแบชครับเขาเปลี่ยนมาเป็นพลาสติกสีแดงครับให้แล้วต่อด้านข้างมาจากด้านข้างมีขึ้นให้ครับ ด้านข้างเป็นงานพลาสติกครับตัดงานสกินด้านล่างที่เป็นสีบอลพลาสติกเหมือนกัน ในส่วนของคันนี้ครับติดตั้งงานฟิล์มมาแล้วครับด้านหน้า สี่สิบ ด้านข้าง หกสิบ นะครับถ้าลูกค้ามาดูรถแล้วต้องการเปลี่ยนลายของตัวงานฟิล์มครับเพิ่มเติมเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้ครับอาจจะเป็นฟิล์มยี่ห้อธรรมดานะครับภาษีพรบเราเติมให้แล้วครับถึงปีหน้าปี หกเจ็ด ครับด้านข้างกระจกพับนะเป็นไฟฟ้ากรอบเป็นงาน silver สีโครเมียมครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับกันสาดติดตั้งให้แล้วครับประตูทั้งสี่บาน ต่อมาครับลายของตัว กระจกนะครับกระจกมีระบบของตัว Safety System ครับ Auto Alarm ของบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างครับด้านข้างฝั่งคนขับครับจะมีปุ่มของตัว Smart Entry นะครับฝั่งบุคคลนั่งข้างไม่มีนะครับด้านจับโครเมียมครับมีกันรอยโครเมียมพร้อมแล้วลายของตัวภายใน ได้งานครับพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดแบบงานสกินครับที่เป็นพลาสติกสี piano black เงาๆสวยๆครับด้ามจับนะครับโครเมียมระบบ central lock ครับมีวัสดุ soft touch ที่เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับมีช่องใส่ของเล็กน้อยกระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าครับมีที่วางขวดน้ำพร้อมลำโพงด้านหน้าให้แล้ว ต่อมาครับให้ดูรายละเอียดของตัวหัวน็อตครับการทิศของตัวแผงประตูนะครับสภาพเดิมๆครับสวยๆรายละเอียดของตัวงานเสา A นะครับ ไม่มีการถอดหรือการชนโครงสร้างเชื่อมต่อนะครับด้ามจับของบุคคลขึ้นด้านข้างกับด้านของบุคคลขับมีให้ครับให้ดูรอยโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับจาก robot จากโรงงานนะครับรถไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหรือการเชื่อมต่อเพิ่มเติมมารถสภาพเดิมๆกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับรถปี สองพันสิบแปด กับเครื่องขนาด หนึ่งจุดเก้า ครับตัว Z Prestige ครับคันนี้โทรมาสอบถามรายของตัวรถครับกับ Finance ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ครับ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม หรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเซลล์ไม่ยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับ ต่อมาครับงานเสา บีนะครับเหมือนเดิมนะครับหัวน็อตทุกอย่างไม่มีรอยของการขันของตัวชุดประแจนะครับบอดี้เดิมๆสีเดิมๆด้านในจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานเบาะเป็นปรับเป็นนวดนะครับด้านข้างของบานบุคคลที่ขับครับเป็นไฟฟ้าปรับหกทิศทาง เบาะเดิมๆนะครับสวยๆนะครับสีน้ำตาลไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยย่นนะครับ ลายของตัวด้านข้างแผงประตูฝั่งซ้ายครับเหมือนกันด้ามจับโครเมียมมีการรอยให้แล้วกันสาดมีให้ แผงประตูเดิมๆนะครับเหมือนกันพลาสติกขึ้นรูปตัดงานแบตครับที่เป็นสี piano black ครับวัสดุ soft touch สีน้ำตาลกระจกโล่งไฟฟ้าที่วางขวดน้ำพร้อมลำโพงมีให้แล้วงานครับบอดี้เดิมๆนะครับหัวน็อตหัวน็อตนะครับโทษทีครับรอยแต้มสีทุกอย่างไม่มีการถอดของตัวแผงประตูการชนโครงสร้างนะครับ ให้ดูรอยเป็นอาร์คเดิมๆนะครับสวยๆครับ ลายของตัวภายในเป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลเหมือนกันครับ มีสาย safety belt ให้พร้อม มีที่วางแขนนะครับให้กระเป๋าจิงโจ้ครับกับที่แขวนของรับน้ำหนักสี่กิโลกรัมนะครับ ต่อมาครับที่วางแก้วน้ำกับพอร์ต ยู เอส บี มีเพิ่มให้เรียบร้อยครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้สองฝั่งครับงาน headroom ครับเป็นสีเบจนะครับด้ามจับของบุคคลด้านหลังมีให้ทั้งสองฝั่งครับคันนี้มีลายของตัวลำโพงนะครับเพิ่มเติมมาบนงาน headroom หรืองานฝ้านะครับไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ ในส่วนของตัวล้อแม็กครับฝั่งซ้ายครับด้านหลังเป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดเหมือนกันครับหกก้านน็อตหกรูด้านหลังเบรกดำนะครับยางผมเปลี่ยนให้เป็นอ่าสี่เส้นปี สองพันยี่สิบ ที่เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ แม็กสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยขีด หรือรอยการปีนฟุตบาทนะครับ แม็กสภาพสวยๆครับของตัว ที อี สามสิบเจ็ด ของตัวเลสนะครับ ล้อแคสซีโครงสร้างครับให้ดูครับสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อครับหรือการเชื่อมต่อรอยแคสซีโครงสร้างซุ้มล้อพลาสติกบังโคลนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมทำการปรับสภาพครับชำระล้างช่วงล่างครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับแล้วก็ล้างห้องเครื่องครับ refurb งานภายในให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ บอดี้ด้านข้างครับสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยของการเชื่อมต่อนะครับ ด้านท้ายไม่มีชนนะครับ ไฟด้านหลังครับ จะได้เป็นอะไรของตัวงานไฟที่เป็น แอล อี ดี ครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มนะครับ แล้วก็ไฟถอยหลอดไส้เหมือนกัน โลโก้หรือแบชของตัว Isuzu D-Max มีให้ครับ คันนี้มีลายของตัวกล้องหลังให้แล้ว ด้านจับเป็นงานโครเมียมนะครับ ตัวคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ครับ ดี ดี ไอ ตัว Z Prestige ตัวท็อปเลย กันชนด้านหลังครับ งานพลาสติกครับ ตัดงานสกรีนที่เป็นโครเมียมเดิมๆสวยๆครับ คันนี้จะมีไฟ เบรกเพิ่มเติมมาครับ อยู่ด้านหลังกระบะอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นดวงที่สามครับ ฝั่งขวาสภาพโคมเดิมๆเหมือนกัน ให้ดูนะครับ ไม่มีริ้วรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับ ด้านล่างครับ ล้ออะไหล่มีให้แล้ว ครับ โครงสร้างด้านล่างนะครับ สภาพแหนบหรือโช้คเดิมๆนะครับ ไม่มีการดัดแปลงในส่วนของตัวงานช่วงล่างมันนะครับคันนี้ รถสภาพเดิมๆเดี๋ยวผมทำการใช้แล้วล้างช่วงล่างให้ ให้ดูด้านข้างบอดี้เดิมๆครับ สวยๆ งานแม็กไลเนอร์ด้านหลัง สภาพเดิมๆเหมือนกัน คันนี้บรรทุกของน้อยๆเลย ไม่มีรอยการลากของของตัวงานแม็กไลเนอร์นะครับหรือรอยขูดขีดของตัวหลังแม็กไลเนอร์นะครับ ด้ามจับยึดของมีให้สี่จุดด้านซ้ายสองด้านขวาสองครับ โครงสร้างด้านท้ายเหมือนเดิมเหมือนกัน ให้ดูนะครับ ไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับ หรือชนงานท้ายด้านหลังมานะครับ สภาพสวยๆเลยครับคันนี้กับรถปี สองพันสิบแปด กับ Isuzu D-Max ครับ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ครับ ตัว สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดคันนี้โทรมาสอบถามกับทางผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม ครับ หรือแอดไลน์ตามไปนี่เลย ด้านข้างครับเหมือนกัน แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ครับ ด้านหลังเบรกตามน็อตหกรูแม็กหกก้านนะครับ แม็กสภาพเดิมๆเหมือนกันสวยๆ ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์เหมือนกันรอยแคสซีโครงสร้างครับสภาพเดิมๆนะครับ ให้ดูอยู่รอยของการตัดต่อเชื่อมต่อการชนด้านข้างไม่มีนะครับ บางคนมีให้งานบอดี้เดิมๆครับสวยๆอ่าด้านจับประตูครับฝั่งขวาด้านหลังครับ งานด้านจับเป็นโครเมียมสี silver ครับมีกันรอยให้แล้วกันสาดมีติดตั้งให้หมดครับกระจกแท้เดิมๆนะครับ จากโรงงาน แผงประตูครับ ให้ดู พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกัน ตัดงาน อ่าสกินหรือแบชของตัวสี piano black เงาครับด้ามจับโครเมียมบน central lock ครับมีให้วัสดุ soft touch หนังสีน้ำตาลนะครับ มี อ่ากระจกเลื่อนไฟฟ้าที่วางขวดน้ำลำโพงด้านหน้า ให้ดูรอยโครงสร้างของงานเสาบีฝั่งขวานะครับ สีเดิมๆ body เดิมๆสวยๆครับ รอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านข้างงานเสาซี เนียนๆนะครับ ไม่มีการเก็บงานสีเพิ่มเติมมาในส่วนตัวด้านข้าง ด้านในสามารถที่จะพับลายของตัวงานเบาะได้ครับ อาจจะมี สัมภาระกระเป๋าเดินทาง หรือว่าซื้อทีวีมาไม่อยากให้ตากแดดตากฝน สามารถที่จะพับ หรือคล้อง ลายของตัวงานเบาะด้านหลังเพิ่มเติมมาทั้งทั้งสองฝั่งได้ จะใช้พื้นที่ใช้สอยครับของตัวด้านหลังตรงนี้ได้ครับ ต่อมาครับด้านแผงประตูครับเหมือนกันด้ามจับเป็นงานสี silver ครับ มีระบบของตัวมุม Smart Entry ครับกันสาดติดตั้งให้แล้ว กระจกด้านข้างเป็นกรอบครับโครเมียมครับสีสี silver กระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้แล้วครับแบตครับคันนี้เปลี่ยนเป็นงานพลาสติกครับ ที่เป็นสีแดงมาให้ ล้อด้านหน้าครับเหมือนกันสภาพเหมือนเดิมแม็กขนาด สิบแปด ที อี สามสิบเจ็ด ครับด้านหน้าเบรกดิสนะครับด้านหลังเบรกดัมเป็นน็อตหกรู ยาง อ่าปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้เป็นปี ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับโช้คแห้งเดิมนะครับด้านหน้าไม่มีรอยซึมรั่วนะครับหรือการถอดชมรอยพลาสติกทุกอย่างเหมือนเดิมบางคนมีให้กระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิม กับรถคันนี้เลย Isuzu D-Max ครับ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ตัวท็อปครับ เป็นกระบะยกสูงเกียร์อัตโนมัติหก สปีดครับโทรมาสอบถามกับทางผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับ ต่อมาครับสามารถเปิดมีปุ่มของตัว Smart Entry ให้แล้วพร้อม ลายของตัวแผงประตูฝั่งบนขับ ครับพลาสติกขึ้นรูปตัดงานสกรีนครับที่เป็นพลาสติกสี piano black ด้ามจับเปิดโครเมียมระบบ central lock ครับมีให้มีล็อกกระจกครับระบบ central lock กระจก one touch auto ครับไฟฟ้าขึ้นลงบานบุคคลที่ขับ ด้านข้างฝั่งอีกสามบานที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลง manual ปกติครับแล้วก็มีที่วางขวดน้ำลำโพงให้ครับ โครงสร้างงานเสา เอ เดิมๆครับ body เดิมๆไม่มีการชนด้านข้างนะครับฝั่งขวาไม่มีการถอดของตัวแผงประตูนะครับด้ามจับมีให้พร้อมครับให้ดูรอยเม็ดอาร์คด้านหน้า ของแผงประตูครับ กลมๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเราเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับ warranty ให้อยู่แล้วในส่วนของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพด้านในครับคันนี้เป็นเบาะนะครับหนังแท้ๆเดิมจากโรงงานเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้หกทิศทางครับรอยงานเสาบีครับเดิมๆเดียนหัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีการถอดนะครับ อ่าด้านข้างครับสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางมีให้พร้อมครับ รอยด้านข้างครับสภาพเดิมๆสีเดิมๆไม่มีการตัดต่อชนเพิ่มเติมมานะครับในคันนี้ ด้านในครับในส่วนของตัวพวงมาลัยครับคันนี้ได้เป็น multifunction แล้ว ลายของตัวพวงมาลัย multifunction ครับฝั่งซ้ายเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายได้ปรับ control เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง entertainment ครับ ฝั่งขวาครับเป็น check on board ครับ ด้านข้างครับมี ลายของตัว ปุ่มการการเลื่อนถลายหรือการทรงทรงตัวของล้อหลังนะครับแล้วก็พื้นที่ลาดชันครับกระจกพับเป็นไฟฟ้าปรับเลนกระจกได้ปกติเลยมี auto start stop ครับแล้วก็ปรับเลนไฟของตัวไฟด้านหน้าครับมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับ ที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าถังน้ำมันมีให้ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ท ให้ลูกค้าดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ คันนี้ครับพวงมาลัยครับจะเป็นสามก้านนะครับหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นหนังสีดำนะครับ พวงมาลัยปรับได้สองทิศทางครับขึ้นลงปกติเลย หน้าปัดไมล์ครับฝั่งซ้ายครับเป็นวัดรอบครับมีหน้าจอดิจิตอลครับบอกอุณหภูมิของตัวห้องเครื่องแล้วก็ปริมาณของตัวน้ำมันครับวันที่แล้วก็ลายของตัวเกียร์คันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบปกติครับ ฝั่งซ้ายครับอ่าที่ปัดน้ำฝนครับเป็นแมนนวลครับฝั่งขวา มีลายของตัว ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟเปิดไฟ manual ปกติเหมือนกันด้านหน้าครับ มีปุ่มของการปรับ trip reset ของตัวหน้าจอครับที่เป็น แอล อี ดี นะครับหรือดิจิตอลครับตรงด้านหน้าปรับ trip A trip B อัตราการเฉลี่ยครับเพิ่มเติม มีให้ Airbag มีสองจุดนะครับมีด้านหน้าของบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าครับเหมือนกันพลาสติกขึ้นรูปนะครับ สวยๆนะครับ Isuzu D-Max ของอ่าส่วนใหญ่ Isuzu ครับเขาค่อนข้างจะทำลายของตัวอ่าเกจลิ้นชักเล็กๆน้อยๆครับเยอะครับด้านในของตัวรถครับมีด้านหน้ามีปุ่ม Emergency Light ให้แล้วด้านข้างมีเกจลิ้นชักด้านหน้านะครับมีปุ่มของตัว Power Outlet ไทยครับขนาดหนึ่งร้อย ยี่สิบวัตต์เกจลิ้นชักมีให้สำเนาคู่มือครับ มีให้ครับรถปีสองพัน สิบแปดนะครับ ให้ดูนะครับรถของเราทุกคันครับตรวจสอบได้นะครับ ด้านข้างครับมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้ครับ หน้าจอมีให้แล้วครับ หน้าจอคันอันนี้ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ พร้อมกับ ขออนุญาตนะครับ ระบบของตัวมีเดียครับมีระบบของตัว Navigator รับสายได้ปกติครับ พร้อมกับ ลายของตัวช่องใส่ ซี ดี แอร์เป็น Air Auto นะครับมีพอร์ตของตัว ยู เอส บี ครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี เพิ่มเติมมา มีพอร์ตของตัว Powerlet ครับด้านข้างครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น พี อาร์ เอ็น ดี ครับสามารถ shift ระบบของตัว manual เกียร์ได้ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed พร้อมของตัวพอร์ตของตัว shift lock นะครับเบรกดึงมือ manual ครับคันนี้กับรถกระบะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ครับ ปี สองพันสิบแปด ครับราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับราคาของเราไม่มีชาร์จนะครับตามสคบเลยตามจริงครับไม่มีการบวกเพิ่มอะไรเพิ่มนะครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ต่อมาครับอ่าคันนี้ลายของตัว U-box ตรงกลางคอนโซลวัสดุเป็นหนังสีน้ำตาลหุ้ม ครับ อ่าเก๊ะลิ้นชักค่อนข้างครับข้างๆนะครับ U-box ค่อนข้างค่อนข้างจะกว้างอยู่แล้ว ที่บังแดดครับมีกระจกให้ของบุคคลด้านข้างช่องใส่แว่นตาไฟคอนโซลมีให้แผงบังแดดของบ้านบุคคลที่ขับไม่มีกระจกให้นะครับกระจกมองหลังครับเป็นตัดแสง manual ปกติเลย งาน headroom เดิมๆสวยๆนะครับด้านหน้าแผงประตูมีลำโพงให้ทั้งสี่จุดแล้วจะมีเพิ่มเติมมาของบนงาน headroom บนฝ้าอีกสองจุดที่เป็นงานลำโพงให้นะครับ กับรถคันนี้ครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ครับ ตัว cab สี่ครับตัวเกียร์อัตโนมัติหก speed ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้เลยครับเดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรหรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตร ไล่ตัวเครื่องยนต์ครับคันนี้ฝาครอบเครื่องมีให้แล้วครับ เครื่องเดินนิ่งๆปกติเลย ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันนะครับ เครื่องนะครับ หรือการดัดแปลงในส่วนตัวเครื่องยนต์ครับคันนี้เดี๋ยวเราทำการชำระล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ให้เห็นลายตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เดิมๆ mark สีบนหัวน็อตทุกอย่างยังเป็นครบปกติ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการถอดของตัวฝากระโปรงมานะครับ ถ้ามีถอดผมบอกมีขอดครับรอยเม็ดอาร์กลมๆตะเข็บซิลิโคนครับ ไม่มีการชนโครงสร้างนะครับฉนวนกันความร้อนมีให้ nameplate สติ๊กเกอร์ทุกอย่างเหมือนเดิม ด้านหน้ารอยเม็ดอาร์กลมๆเดิมๆนะครับ ฝั่งซ้ายไม่มีถอดเหมือนกันครับ รอยโครงสร้างแก้มฝั่งซ้ายนะครับ เดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่าง ระบบชุดเบรกครับ ระบบของตัวน้ำมันเบรกครับ พร้อมคานด้านหน้าไม่มีการตัดต่อนะครับ หรือพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สติ๊กเกอร์อาร์เอ็มเพจของตัวมรกครับ มีให้โทษทีครับ รถของเรา warranty ให้อยู่แล้วครับในส่วนของตัวโครงสร้างถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับ เจอรถพลิกคว่ำนะครับ จมน้ำหรือชนหนัก ทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรามี warranty ดูแลหลังการขายครับ เกี่ยวกับของตัวระบบเครื่องยนต์นะครับ ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า สามสิบ วันครับอ่าหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับรถคันนี้ ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับ ทางเราดูแลให้หลังการขายอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ครับ Cab สี่เกียร์อัตโนมัติคันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ราคารถครับอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่กำลังสนใจหรือกำลังมองหารายละเอียดของตัวรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับกับโฉมปี สองพันสิบแปด ครับคันนี้กับ Isuzu นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ครับ Hi-Lander Cab สี่ นะครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้สามารถเข้าโปรรถโดนใจของเราครับได้ดอกเบี้ยของเราครับ สี่ ปี สองจุดห้าเก้า นะครับ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับ หกไปเจ็ด ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับ คันอ่าเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารครับไฟแนนซ์ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝากรายตัวรถครับกระบะสี่ประตูยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ตัวท็อปสภาพสวยๆคันนี้ครับฝากกดไลค์แชร์นะครับกด subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามในส่วนตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองนะครับ อี พี หน้าเรามีรายละเอียดของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับสภาพสวยๆจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ